หนุกไง เหมือนนึกหนุก ครับ
ฟันกี่ตัวเนี่ย
4-5 ตัวมั้งที่กูเดินผ่านมา
นั่นแหละครับเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม
เขาเรียกว่ากรรมตามสนอง
อุทาหรณ์สอนใจ
อย่าทะลึ่ง
ใช่ครับผม อย่าทะลึ่ง
เขาเรียกว่าอย่าทะลึ่งครับ
อย่าทะลึ่งไปฟันแมงกระพรุนนะจะเป็นอย่าง บุคคลผู้นี้
แล้วถ้าทะลึ่งเมื่อไหร่อันนี้ช่วยท่านได้
กรรมตามสนอง นะฮะนี่คือผักบุ้งทะเลนะครับเนี่ย
ผักบุ้งทะเลครับ
ถ้าเกิดโดนแมงกระพรุนนะฮะ
นี่ผักบุ้งทะเล
เอามาขยี้ขยี้
ขยี้ให้มันเปิ๊บแล้วมาทา แต่เห็นชัดๆเดินไปตรงนู้นหน่อยจะมีดอกมันจะสีม่วงๆนั่นแหละครับ
นะฮะ
แต่ถ้าเห็นขนาดนี้แล้วยังไม่รู้จักไม่เจอดอกมือ ตัวใครตัวมันละ
ผักบุ้ง และนู่นครับทะเล
เหี้ยเอ้ย